จะไปรู้อารมณ์คนอื่นได้ยังไงอ่ะ เข้าใจไหม เราก็ คิดว่ามันคน นั่งสมาธิแล้วจะไปรู้เรื่องคนอื่นอย่างเงี้ย อันนั้นเป็นความ อะไรล่ะล่ำลือกัน งั้นมึงจะไม่วุ่นวายเลยนั่งอยู่สิบคนมึงไปรู้เขาเนี่ยมึง มึงไม่บ้าตายเลยเหรอ มันไม่ใช่อย่างนั้นธรรมะธรรมะไม่ได้เป็นอย่างนั้น งั้นมึงลองย้อนไปดูเทวทัตที่พระเทวทัต พระเทวทัตเนี่ยมีฤทธิ์มีเดช ได้สมาบัติ แต่ทำไมตกนรกเพราะว่าแม้แต่พระโสดาบันแกก็ไม่รู้จัก ถ้ารู้จักพระโสดาบันมึงจะไปทำบาปได้เหรอ เข้าใจไหม ทำไมธรรมะมันทำไมพระอริยเจ้าถึงห่างออกจากใจมนุษย์อ่ะออกจากใจคนนักทุกวันนี้ ที่จริงมันไม่ได้ห่างหรอกมันห่างเพราะไอ้ สัญ